สวัสดีครับ ผมอาทิตย์นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้าน เวอริเดียนโฮม ครับ วันนี้ผมพามาดูงานกดเข็มไฮดรอลิกนะครับ ซึ่งหมู่บ้านนี้นะครับจะทำการต่อเติมครัวหลังบ้านนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราเราเข้ามาตอกเสาเข็มไมโครไพล์เรียบร้อยแล้วนะครับในในส่วนของหน้าบ้าน แต่ทางหลังบ้านเนี่ย ยังติดปัญหานิดนึงในเรื่องของเพื่อนบ้านนะครับ เราก็เลยเปลี่ยนเป็นเสาเข็มระบบไฮดรอลิกครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูด้านในนะครับ ใช้งานนี้เป็นบ้านเดี่ยวนะครับ เวอริเดียนโฮม นี้ทำการ ตอกเสาเข็มไมโครไพล์นะครับ ด้านหน้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เสาเข็มไอไมโครไพล์ขนาด สิบแปด เซนนะครับ เป็นตัวคอนกรีตอัดแรง ทีนี้ทางผู้รับเหมานะครับ ได้ทำการขุด footing ไปแล้วนะครับ เตรียมเท เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในนะครับ ตรงนี้จริงๆแล้วตัวเครื่องตอกไมโครไพล์ขนาดปกตินะครับ สามารถเข้าใช้งานได้ ตรงนี้กว้างประมาณ สองเมตรนะครับ แต่นี้เราใช้ เสาเข็มไฮดรอลิกนะครับ เป็นระบบไฮดรอลิกกดลงไปนะครับ เพื่อแก้ปัญหาเรื่องของเพื่อนบ้านร้องเรียนนะครับ ไม่ให้มีผลกระทบเรื่องของแรงสั่นสะเทือนนะครับ เสาเข็มท่อนนี้เป็นท่อนที่เก้านะครับ ที่เราทำการกดนะครับ ท่อนนี้เป็นท่อนที่เก้าครับ ดูการกดนะครับ ไม่มีแรงสั่นสะเทือนเลยฮะ นี่เสาเข็มท่อนที่สิบนะครับ ท่อนนี้เป็นท่อนที่สิบเอ็ดนะครับ กดไปท่อนที่สิบเอ็ดครับ ตอนนี้ความลึกก่อนที่จะกดท่อนที่สิบเอ็ดนะครับ ตอนนี้ก็ความลึกอยู่ประมาณสิบห้าเมตรครับ ดูเหมือนจะกดไม่ลงนะครับ ต้นมุมจะค่อนข้างแน่นหน่อย โอเค ตอนนี้เวทลอยแล้วนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ ท่อนที่ สิบเอ็ด ไม่ลงนะครับ ตอนนี้กดไป ทีละประมาณที่ สิบ ท่อนนะครับ โผล่ขึ้นมาประมาณสัก แปดสิบ เซนได้นะครับ อันนี้ตัวแท่นนะครับ ตัว counterweight ลอยขึ้นมา ก็เลยจะจบความลึกอยู่ตรงนี้ครับ นี่คือเสาเข็มที่เราทำการกดไปแล้วนะครับ ตรงนี้ได้ช่วงกลางๆได้ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ท่อนนะครับ สิบเอ็ด ท่อนโผล่แบบนี้ครับ ประมาณสัก แปดสิบ เซนเหมือนกันนะครับ แต่จะมีโซนต้นริมนะครับที่ ค่อนข้างจะกดยากหน่อยที่ใกล้ตัวรั้วนะครับ แล้วก็ มุมค่อนข้างจะแน่นนะครับ เหมือนกันครับ ฝั่งนี้ก็จะกดได้แค่ สิบท่อนนะครับ
สำหรับวันนี้คลิปจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ